น
วันนี้เรามาแช่น้ำพุร้อนพระร่วง ตอนนี้บ่อแช่เท้า
จังหวัดกำแพงเพชร
ใสมาก สะอาด แค่แค่ แค่บ่อแช่เท้ายังสะอาดเลย ร้อนประมาณกี่องศา ประมาณประมาณประมาณ นี่บอก
น่าจะสี่สิบ
ไม่
ห้าองศานี่แหละ
ไม่น่าจะถึงน่าจะสามสิบห้าป่ะ
สี่สิบ เดี๋ยวนี้เรามาอยู่บ่อน้ำพุร้อนพระร่วงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร เราจะมาแช่น้ำพุร้อนกันอีกแล้ว
บริบริเวณบ่อน้ำพุร้อน พัฒนาไปเยอะค่ะ เคยมาตั้งหลายสิบปีแล้ว รู้สึกจะพัฒนาเยอะมากเลย น่านั่ง น่าเดินเที่ยวอยู่ บริเวณไม่กว้าง แต่ก็โอเค เดี๋ยววันนี้จะลองแช่น้ำพุร้อนลองดู ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ
นี่เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับ บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง อันนี้เป็นบ่อแช่เท้า บ่อที่สอง น้ำร้อนได้ที่อยู่นะ น่ามาแช่เล่นอยู่นะ บรรยากาศก็ดี บรรยากาศดีไหม
อากาศดีไม่มีใครเลย
<laughs> แช่กันอยู่สองคน
ส่วนตัวส่วนตัว มีบ้านพักด้วยบ้านพักหน้านอน
ใช่ มีบ้านพัก
บ้านพักหน้านอน
น่านอน มีแอร์ด้วย
อืมติดแอร์ด้วย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปแช่ น้ำพุร้อน ห้องแช่เดี่ยวนะครับ
คลองน้ำไหล
นี่ห้องหนึ่งเลย ห้องคลองน้ำไหล คลองน้ำไหลครับ
คลองน้ำอยู่ด้านนอกนะคะ มีเขียวตัวใหญ่นี่จะเป็นน้ำร้อนนะคะ
อ๋อ
เนี่ย
ตัวใหญ่เป็นน้ำร้อน
อันนี้เป็นน้ำเย็น
อ๋อ
เปิดไปเรื่อยพอมันสูงปุ๊บถ้ามันร้อนไปพี่ก็ออกมาดูตัวนี้
อ๋อ
พี่ก็เปิดไปเรื่อยพอถึงน้ำน้ำมันเลยเลยแผ่นกระเบื้องน่ะ
อ๋อ
ให้เหลือแค่แผ่นกระเบื้องไม่สองแผ่นกระเบื้องนะคะพี่ก็ปิดเป็นสองตัว
อ๋อ
อันนี้เปิดแล้วใช่ไหมคะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วให้น้ำหนักแล้วพี่ถึงฝากปิดน้ำเลยนะ
จ้ะ
ถ้าปิดปิดมาที่นี่ ตรงนี้เลย
โอเค
อันนี้เป็นภายในห้องนะครับ เปิดน้ำมาให้เรียบร้อย มีก๊อกน้ำอาบน้ำ นะ ดูซิความร้อนจะเท่าไหร่ มีการไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต่อครั้ง สัญญาณฉุกเฉินกด มีปุ่มฉุกเฉินไม่มีพัดลมให้ มีนาฬิกาให้ นี่เวลาที่เราเข้ามา เปิดนะ ทางลง ห้องอาบน้ำเย็นก่อน นี่ข้อควรปฏิบัตินะครับ ค่อยๆหย่อนเท้าลงไปเช็ด เป็นไง
เย็นต้องต้องเปิดน้ำร้อนเลยอีกหน่อยเลย
ต้องปิดน้ำต้องปิดน้ำเย็น
ไม่ไม่เปิดน้ำเปิดน้ำ
เปิดน้ำร้อนเพิ่ม
เออคือ ได้อยู่ เหมือนว่าเรา
เป็นยังไง
เราเก็บน้ำเย็นเลย เป็นไงมั่ง
อ่ากำลังอุ่นสบายเลย
สะอาดเนาะ สะอาดใช้ได้เลยเนาะ
นะ
สะอาดเนาะ
ใช่
น่ามาแช่
น้ำสะอาดดี
อืม
แช่กันสองคนสบาย <laughs> ถูกด้วยนะ ถูกด้วย
ถ้าเปิดบ่อห้าสิบบาท แช่คนละสามสิบบาท
ใช่
ทั้งหมดร้อยสิบบาท
ใช่
อย่ามาแช่น้ำแร่กันเด้อ
วันนี้รถนอนของเรา ก็มาที่จังหวัดกำแพงเพชร ที่น้ำพุร้อน พระร่วงนะครับ วันนี้จอดกันที่ จอดรถนี่แหละ
ลงจอดรถ
โรงจอดรถ น้ำพุร้อนพระร่วง
ที่จอดเยอะแต่
ที่จอดรถ นอนนะเยอะนะที่กางเต็นท์มีที่จอดรถนอนมีห้องพักมีนะครับ ที่อาจอาบน้ำพุร้อน สะอาด นะครับตรงนี้ น้ำอุ่นกำลังดีเลย กำลังแช่เลยชอบอุ่นชอบ อ่าร้อนชอบ ขนาดไหน เปิดน้ำเอง ได้ อันนี้ตอนเย็นก็อากาศก็กำลังดี ดูแม่บ้านของเรากำลังจะทำผัด
จะทำกับข้าว
ผัด ทำกับข้าว ผัดใบเหลียง
ผัดใบเหลียงใส่ไข่
ไข่ไข่กับผัดกะเพรากุ้ง
ผัดกะเพรากุ้งสองอย่าง
สองอย่างนะครับ วันนี้ พูด
วันนี้เรามาแช่น้ำพุร้อนพระร่วงรอบเช้า เราจะเดินทางต่อไปภูหินร่องกล้า
เป็นไงบรรยากาศตอนเช้าแช่ตอนเช้าดีไหม
อากาศอากาศเช้าดี
ดีเลยใช่ไหม
บรรยากาศดีเย็น เย็นมากเนาะกำลังสบายสบาย
เมื่อคืนเมื่อคืนนอนสบายไหม
ก็สบายดี
อืมคืนนอนแบบสบายสบายเลยเนาะ
บรรยากาศดี อาจจะมีเสียงรถนิดนึงเพราะมันอยู่ใกล้ถนน
อืม
มีบ้าง
ตอนตอนเย็นก็นกเอี้ยงก็ร้อง คุยกัน
สนุก
นะสนุกดี
ธรรมชาติ
<laughs> ตื่นเช้าก็นกเอี้ยงก็ปลุกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้รำคาญ ก็
โอเค
นอนแบบสบายสบายเลย อากาศเย็นกำลังดี ไม่ถึงกับหนาว เย็นเฉย
น่าจะประมาณสักประมาณสัก
ๆอืม
ยี่สิบแปดองศานะ
อืมยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนี่แหละอืมอืม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละ
โอเค ตื่นเช้ามา เราไปแช่น้ำเสร็จเราก็มาทำกับข้าว
เดินทางต่อ
อืม กินกับข้าวเสร็จ เราย้ายมาอยู่มุมนี้แล้ว มุมนี้ อากาศเย็นดีตรงนู้น แดดส่อง ก็เลยย้ายมามุมนี้ มาทำกับข้าวกิน แล้วก็จะได้ออกเดินทาง ต่อไป จุดหมายปลายทางที่จะเดินไปก็คือ
ภูหินร่อง
ภูหินร่องกล้านะครับ
กล้า
ตอนนี้ไปดูสภาพอากาศภูหินร่องกล้า ก็โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะเลยไปภูทับเบิกเลย หรือจะ นอนภูหินร่องกล้าก่อน นะครับ
ดูสภาพอากาศก่อน
กับข้าวเราเสร็จแล้ว เป็นข้าวผัด กับผัดกะหล่ำ
ดอกกะหล่ำ
กับ หัวกะหล่ำปี ครับ ดูที่ ขอเวลากินข้าวก่อนนะ จะได้เดินทางต่อ